เจิมนะครับ
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนศาลาหลังใหญ่กันก่อนนะครับ
ให้หลวงพ่ออยู่นี่ไง
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนศาลาหลังใหญ่ นะแล้วก็มาขอโชคขอลาภ
โอเค ให้หลวงพ่อเจิม
กับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
โยถือนี่หน่อย
หรือกุมารนพเก้าสามขุนช้างที่นี่นะครับ
ให้ หลวงพ่อครับ
ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
เจิมให้หน่อย ไม่ได้มามานานเลย
อยู่ตรงไหนสอบถาม
สบายดีครับเดี๋ยวพาเพื่อนมาสัก
หลายๆคนได้นะครับ
พาเพื่อนมาสักครับ
โรงตังเก
ออกถ่ายวิดีโอไม่ได้
อยู่ตรงไหน
ถ่ายได้ไหมหลวงพ่อขอถ่ายได้ไหม
นะ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ใกล้ๆโรงตังเกนะครับ
ให้หลวงพ่อเจิมให้ผมนะครับนี่
อยู่ในศาลาแห่งนี้นะครับ
เฮ้ยได้เดี๋ยวโดนเออ
ใกล้ๆกับโรงตังเก
นี่ครับหลวงพ่อท่านเจิมให้นะครับ
นะฮะ ก็ สอบถามได้นะครับอยู่ตรงไหนหรือจะมาขอพรกับ
อ้าวโอ้โห
กุมารนพเก้าสามขุนช้าง
สบายดีครับผม ยังไม่ได้มาพอดี